ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนคือเก่าพี่น้องครับผมพอกันอีกแล้วกับพ่อใหญ่ตุยลุยอีสาน เหมือนเดิมพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้ พ่อใหญ่ตุยจัดอาหารแบบแซ่บๆหากินยากๆพี่น้องนั่นก็คือไข่เวียดนาม ทดสอบลองเบิ่งพ่อใหญ่ตุยบ่เคยลองดอกพี่น้อง บ่เคยลองดอกเห็นแต่เขาเจ้ากินช่องอื่นเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บพ่อใหญ่ตุยเลยอยากลองเบิ่ง อ่าสำหรับนั่นก็สิเอาอันกุ้งพี่น้องกุ้งสดๆเอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะเป็นควบคู่กันไป อ่าสำหรับผักกับแกล้มก็สิเป็น ผักแพรวกินกับไข่เวียดนามแล้วก็มีผักสลัดแล้วก็เลดี้สประมาณนี้ล่ะพี่น้องมาลงมือกันเลยทดสอบเบิ่งก่อนเนาะพอยิบว่าพอยิตุยสิ สิสิกิน กินได้บ่ลองเบิ่งเห็นแต่เขาเจ้ากินมันมันเป็นตาแซ่บเนี่ยพี่น้อง มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยไข่เวียดนามพะนะพอยิตุยสั่งมาหลายบาทอยู่ดิพี่น้องเพี่ย พุ่นโอ้โหคือเพียงสิวะ อื้อหือดมเบิ่งก่อน ปลาตัวเป็นตาแซ่บอยู่ตัวละหอมๆ ใส่ละไข่เวียดนามมันสุกบ่เนาะบาทนี่พี่น้องเอ้ย อืม โอ้มันกินได้บ่ล่ะ
ออกข้างในเว้ย
ฮะ โอ้ยเอา
ออกข้างใน มันเป็นสั่นเอง
เอาลองเบิ่งเอากินได้ก็สร้างเด้อ นี่ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด ทดสอบ เพิ่นว่าให้กินกับไอ้ นี่พี่น้องผักแพรวนี่มันจังสิเข้ากันเอาลองเบิ่งเลยคำแรกแหกหมันพี่น้องเอา อื้อหือ อืม แซ่บอยู่พี่น้องเจ้า อืม ผักเทียม อืม มันก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
รับเลย
รสชาติมันมัน มันมันนัวนัวอ่ะ
ระดับระดับไหนคิดว่า
รับเลยอ่ะ
หนึ่งสองที่มีตัว
อืม ร้อยหนึ่งก็สิจัดอยู่ในประเภท ความแซ่บเนาะ มัน เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ตุ้ยก็บ่ค่อยเอาจงไว้อัน น้อยหนึ่งยังบ่ทันฮอดร้อยเพราะว่าพ่อใหญ่ตุ้ยก็บ่ค่อย กินไข่อันห่างๆปานใด <laughs> อ่ะเนาะ อร่อยเหมือนเดิมนานพี่น้องเบิ่งหน้าตา อืม จวดจาดเลยบัดนี้ ซีฟู้ดอ่ะ ผักแพรว นาน นี่บัดนี้ อ้าปากพี่น้องกว้างๆเลยบัดนี้ อืม อืม ตัวไง นี่เลยหักคอเลย อืม ตอนแรกว่าพอเนี่ยตุย ย่านข้าวไหมพี่น้อง อันที่จริงแล้วบ่ข้าวแซ่บหอม ไข่เวียดนาม เอานี่ละบัดเนี่ย อาหารโปรดยอดนิยม ของพ่อใหญ่ตุ้ยนี่ก็คือกุ้งสดเลยพี่น้อง เอามาสดๆเลย อืม หวาน ผักแพรว ตามไปด้วย เรดิส กรอบๆ อือหือ อืม จัดไป อืมสดดีพี่น้องหวาน สำหรับเช้านี้พ่อใหญ่ตุ้ยบ่กินดอกเขากินแบบนี้ละ ใกล้ฮอดปีใหม่แล้วพี่น้อง มันนี่ กับแกล้มดีกว่า อืมอืม เตรียมผักก่อน ผักห่อเอาอันนี้ละ อืม ครับ อืม อืม หวานนี่เลยพี่น้องกุ้งสดๆ อืม อืม ผักแพรว กุ้งอีกแค่ตัวกันนะ พ่อใหญ่ตุ้ยติดใจกุ้งสด อืม เอา เออช่ำช่ำ ช่ำช่ำพี่น้อง ปีใหม่นี่กันพี่น้อง คิดเมนูบ่ออกแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ กับแกล้มดีมาก อืม อืม